ในวันนี้เราจะมาค้นหาไอเทม rare ใน map Dead Rails ซึ่งไอเทม rare เนี่ยก็คือไอเทมที่มีชิ้นเดียวภายใน map ปะเราไปหาไอเทม rare กันเลย ไอเทม rare ชิ้นแรกนะคะ หาได้จากรอบๆ safe zone ซึ่งเราจะขี่ม้าไปนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมีไหมตอนนี้โอเค ทุกคนพอเดาออกใช่ไหมคะว่าไอเทมชิ้นแรกคืออะไร นั่นก็คือหญ้าแห้งนี่เอง นี่ค่ะทุกคนมันจะ drop อยู่ข้างๆ safe zone safe zone จุดเกิดนะคะ นี่มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรา ไม่รู้ว่า safe zone อื่นมันจะมีไหม นี่ค่ะหญ้าแห้งได้มาแล้ว หาง่ายนิดเดียวปะน้องๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าหญ้าแห้งเนี่ยมีประโยชน์อะไร เรามาลองดูกันว่าหญ้าแห้งมีประโยชน์อะไรหญ้าแห้งนี้สามารถขายได้ไหม เราจะมาลองขายดู บางเม้นเขาบอกว่าขายได้ 1,000 เลยนะพี่ จริงเหรอ โอเคขายดู นี่หญ้าแห้งไม่สามารถขายได้นะคะทุกคน อ่ะเอาออก และแล้วเราก็ได้ไอเทม rare ชิ้นที่ 1 มาแล้ว และตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่า safe zone ที่ 2 เนี่ยมีหญ้าแห้งไหม ถ้าหากว่า safe zone ที่ 2 มีหญ้าแห้งก็แสดงว่าหญ้านี้ไม่ rare นะคะทุกคน มาดูว่าหญ้าแห้งนี้ใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง อันดับแรกก็คือที่เรารู้ใช้เป็นเชื้อเพลิง แต่การใช้เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยมันได้ปริมาณนิดเดียวเองค่ะ ไม่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงที่สามารถทำให้รถไฟเดินหน้าไปไกลได้ และอันดับต่อมานะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนั่นก็คือ การเป็นกำบังกระสุนให้กับเรา เราจะติดหญ้าแห้งไว้ตรงนี้นะคะนี่ มาต่อมาก็คือม้ายูนิคอร์นม้ายูนิคอร์นเป็นไอเทม rare ชิ้นหนึ่งนะคะที่หายากมาก บาง map ก็ไม่เจอ บาง map ก็ drop 2 ตัว แต่ตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าม้ายูนิคอร์นอยู่ไหน ถ้าหากว่าเจอเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ โอเคปะไปลองดูว่าเราจะเจอม้ายูนิคอร์นไหม อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นไอเทม rare นะคะก็คือนี่ ปืนมาเซอร์ ทุกคนคิดว่าปืนมาเซอร์เนี่ยเป็นไอเทม rare ได้ยังไง ปืนมาเซอร์นี้นะคะสามารถหาได้จากเติม Robux ใช่ เติม Robux ค่ะทุกคน ซึ่งใน map นี้มัน drop น้อยมากเลยค่ะทุกคน โอกาส drop นี้มีน้อยเพราะว่าเป็นปืนที่เติม Robux แต่ใช่ว่าจะหาไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่เจอในร้านขายอาวุธร้านขายอาวุธ แต่โอกาส drop ค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ มาดูว่าถ้าหากว่าพี่ข้าวหุงเนี่ยเข้าบ้านที่มีอาวุธปืนมาเซอร์นี้มันจะ drop ทุกบ้านไหมโอเค ข้อดีของปืนมาเซอร์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือบรรจุกระสุนได้เยอะก็คือ 10 แม็กแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ reload ช้านิดนึง โอเค มีหมู่บ้านซอมบี้ เดี๋ยวพี่ขอลงไปฟาร์มหมู่บ้านซอมบี้แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค บ้านหลังนี้ก็ไม่มีปืนเหมือนกันนะคะทุกคนนี่ปืนมาเซอร์ไม่มี และ safe zone ที่2นะคะ เราก็ไม่เห็นพุ่มหญ้าแห้งอีกเช่นเคย และก็ม้ายูนิคอร์นของเราก็ไม่เจอและปืนไคเซอร์ที่ว่าหาง่ายๆอ่ะที่น้องๆบางคนบอกว่ามันหาง่ายมากมาถึง 20,000 เมตรก็ไม่เจอค่ะ โอเคปะไปต่อกันเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นไอเทม rare และอยู่ในค่ายลูกเสือพวกนี้นะคะ นั่นก็คือปืนใหญ่แต่ไม่รู้ว่าพี่ข้าวหุงเนี่ยจะพิชิตปืนใหญ่ได้หรือไม่ ถ้าหากว่าเราแตกเนี่ยก็คงจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มาดูว่าเราเนี่ยจะรอดจากค่ายลูกเสือนี้ไหมโอเคไปกันเลย น่าจะหมดแล้วนะ เหลือพวกทหารม้า โอเคเราจะมาเปิดตรงนี้นะคะ เพื่อเอาปืนใหญ่กัน เปิดเลยโหอันดับแรกเราจะต้องเก็บตังแดงก่อน เก็บใส่กระเป๋าได้ไหม ได้ มา 9น้ำมันงู วาย วายวายวาย เคปะปะทุกคนไปกันเลย ได้ปืนใหญ่แล้ว ไปแล้วไม่รอชิ่งชิ่งแล้ว อุ๊ย ลืมเก็บศพหัวหน้ามันมาทุกคนอุ๊ยอันนั้นก็เป็นไอเทม rare นะ ไปดีหรือเปล่าเนี่ย ไอเทม rare ของเรามีตัวเดียวด้วย โอเคเราจะต้องไปเก็บกลับไปเอาค่าหัวของหัวหน้าค่ายลูกเสือกัน หวังว่าเราจะรอดนะคะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันมาหาเราแล้ว โอเค เราจะต้องยิงระยะไกลนะคะ เผื่อว่าเราจะรอด หวังว่าจะหมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นไอเทม rare อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในค่ายเพราะว่ามีตัวเดียวด้วย นี่ได้มาแล้วค่ะ กัปตันหน้าดำหน้าดำปีเลย โอเค เก็บ อันต่อมาทุกคนคงทราบดีนะคะว่าอันต่อมาเนี่ยมีเพียงชิ้นเดียวในปราสาทแวมไพร์นั่นก็คือมีดแวมไพร์เราหมายถึงในเกมนะคะใน map ไม่ใช่ผู้เล่นที่เป็นแวมไพร์แล้วนำมีดแวมไพร์เข้ามาโอเค พี่ไม่แน่ใจนะคะว่าปราสาทแวมไพร์เราสามารถพิชิตได้ไหม เพราะฉะนั้นพี่ข้าวหุงขอเตรียมการก่อนนะ ก็จะมีไม้กางเขน แล้วก็ ลวดหนามนี้ โอเค ความจริงก็คือเราใช้น้ำมันงูวิ่งเข้าไปเอามีดแวมไพร์เลยก็ได้นะคะ แต่โอกาสรอดที่เราไม่ใช่อาชีพเป็นแวมไพร์ไม่รู้ว่าเราจะรอดแค่ไหนกัน ปานเราไปเอามีดแวมไพร์กันดีกว่า ขึ้นฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็นี่ได้มาแล้วมีดแวมไพร์ สถานที่ทดลองวิจัย น้องๆบางคนอาจจะเดาออกแล้วนะคะว่าไอเทมชิ้นแรกที่มีชิ้นเดียวใน map นี้ ตรงนี้คืออะไร โอเค นี่มาตรงนี้ นี่ไงคะทุกคน ไอเทม rare มีชิ้นเดียวใน map สมองของแฟรงเกนสไตน์โอเค เก็บมาเลย ตรงนี้เราไม่ต้องเสียเลือดเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีพวกซอมบี้มาตีเรา ถ้าหากว่าเราไม่ประกอบไอตัวนี้อะเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ม้าของเรา มาน้องม้า เราคิดว่าเราได้จะเกือบครบแล้วนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ที่ทุกคนรู้แล้วแหละ ทุกคนพอเดาออกนั่นก็คือยูนิคอร์นหาโคตรยากเลยค่ะ เพราะว่าโอกาสออกใน map นี้มี 1% ถ้าหากว่าห้องนี้ไม่มีก็คือไม่มีเลยนะทุกคน เป็นของโคตร rare แต่ราคาขายก็เท่าๆกับไอ้สมองอันนี้ ราคาขายเท่ากันแต่ทำไมมันหาโคตรยากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ safe zone ที่ 70,000 ถ้าหากว่าตรงไปเนี่ยเราก็จะถึงค่ายโจรนะคะ มาดูว่าเราได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นกัปตันที่ได้จากค่ายลูกเสือนะคะ มีคนเดียวก็ถือว่า rare เป็นของ rare ชิ้นหนึ่งแล้วก็ขายได้เงิน 150 บาท แล้วก็ปืนมาเซอร์ที่พี่หาตามทุกบ้านแล้วไม่เจอ แล้วก็เราเจอเพียงชิ้นเดียว ไม่รู้ว่า rare ไหม แต่พี่ถือว่า rare นะคะ เพราะว่าถ้าหากเราจะใช้เนี่ย เราจะต้องมี Robux ซื้อ 149 Robux แล้วก็เป็นปืนถาวรด้วย และต่อมาสมองที่ได้จากโรงงานวิจัยนะคะ มีเพียงชิ้นเดียว และต่อมามีดแวมไพร์ก็ถือว่ามีชิ้นเดียวใน map ที่ได้จากปราสาทแวมไพร์ และต่อมาปืนใหญ่ที่เราได้จากค่ายเหมือนกัปตันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเทมชิ้นเดียว และสิ่งที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือพุ่มหญ้าแห้ง ใช่พุ่มหญ้าแห้งก็ถือว่า rare เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเกิดที่จุดเดียวที่ตรง safe zone จุดแรกเกิด แต่ทว่าเราขาดไปชิ้นหนึ่งนั่นก็คือม้ายูนิคอร์นพี่หาไม่เจอจนกระทั่ง 70,000 เมตร เราก็ยังไม่ได้ม้ายูนิคอร์นเลยค่ะทุกคน ถือว่าพลาดมากเวลาที่เราไม่ต้องการนะ ดันเจอบ่อย เจอทีละ2ตัวแน่แต่พอเราต้องการที่จะทำคลิปเราดันไม่เจอ โอเคปะ ต่อไป 80,000 เมตร ค่ายโจรหวังว่าถ้าหากว่าเราโชคดีเนี่ย คงเจอยูนิคอร์นนะ โอเค เอาตัวรอด 4 นาที 3 2 1 0 เย้ ผ่าน โอเคค่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าไอเทม rare ใน map Dead Rails เนี่ย คืออะไรบ้าง คอมเมนต์คนละคอมเมนต์นะคะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ข้าวหุงด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย